สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวการโปรแกรมดอกกุญแจ
จะแห้งแล้วล่ะมันเก็บไว้นานแล้วล่ะ
มาสด้า สามนะครับตัวนี้เราได้โปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เออปูใส่ปูใส่ปูนแหละมันต้องวางแต่มันต้องวางตรงอ่ะไม่รู้มันคิดเท่าไหร่
ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือดอกเดียวจะได้ดอกเพิ่มนะครับดังนั้นเรามาจัดการให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังเราทำเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาทำการ test ระบบนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่าตัว original จะเป็นตัวที่มีซองหนังนะครับตัวที่เราทำขึ้นมาจะหุ้ม อ่าซีลไว้อย่างดีนะครับตอนนี้เราจะ test นะครับเพื่อเป็นการ ไม่กวนกันเราจะวางไว้ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับเดินเข้ามาในตัวรถนะครับ ตัวนี้มันจะมีปุ่มทัชตรงนี้ด้วยนะครับคือถ้าเกิดมันใช้งานได้เราก็แกะตรงนี้ได้เลยครับ
ไม่ไม่มันยังไม่ได้วางตรงที่นั่นน่ะยังไม่ได้วางตรง
ถ้าแกะจะมีเสียงติดนะครับ
เป็นพื้นปูน
ล็อกกดอีกทีนึง
เออ
ติดก็จะเปิดนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยในเรื่องของการระบบ
เออ น่าจะเอาไม้
central lock ครับ
ใช่ใช่มันอาจจะต้องเทปูน
ก่อนอื่นนะครับระบบสตาร์ทเข้ามาในรถนะครับ
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะปกติอย่างนี้มันต้องเทมันต้องวางไม้แล้วเทปูนทับไม่ได้อีกทีหรือเปล่า
เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่าก็ติดเรียบร้อยนะครับเป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกกุญแจมาสด้านะครับสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เฮียเจ้าของนะครับ ก็คุยกับลูกค้าอยู่นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทำกุญแจนะครับทุกรุ่นทุกระบบทุกยี่ห้อนะครับ
ไม่ไม่มันเป็นลูกค้ากูมันเป็นลูกค้าที่ที่ร้านกูมันซื้อพวกไม้ไผ่ซื้ออะไรพวกนี้ไง
สามารถติดต่อเราได้ที่ศูนย์ เก้าห้าห้าหก สาม หกสองแปดสองนะครับช่างกุญแจเอชินนะครับ
ทีนี้กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะคิดเขาเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวกูส่งรูปไปให้มึงดู
บริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับยินดีรับใช้ไปทุกที่นะครับขอให้โทรมานะครับ
เออ ได้ได้ได้มึงก็เอาเข้าไปเออ ถ้าเกิดมันไม่มันไม่แพงเดี๋ยววันหลังกูมีกูก็จะได้ส่งให้เรื่อยๆ
คอนเซปต์หน้าไม่งอรอไม่นานบริการด้วยใจปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีนะครับยินดีรับใช้สังคมขอบคุณครับ
พวกงานไม้งานหิน ใช่ใช่ใช่